สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ นี่ครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศครับ ที่บึงพระลานชัย ครับ บรรยากาศดีมากครับ ครึ้มๆเหมือนฝนจะตก วันนี้พาลูกสาวมาให้อาหารปลาครับ เดินออกกำลังกายกัน วันอาทิตย์ครับวันนี้ครับ อากาศดีมากครับ ที่บึงพระลานชัยเมืองร้อยเอ็ด
ปลาเยอะมากเลย ได้ไหมอ่ะ ไหนอยากได้
ครับโอ้นกก็หลายแต่
แงะ
นก
ไม่เดี๋ยวหนึ่งสองสามยิ้มสวย เออยืนข้างกับเด็กนี่แหละ
บรรยากาศดีมากครับ ครับ บรรยากาศ ดีมากครับ นี่ครับลูกสาว กับภรรยาครับ กำลังมาให้อาหารปลาครับ มาเที่ยวได้ครับที่บึงพระลานชัยครับ คุณครับ มันเอียงครับตึ้งๆเอ้ย นู่นนะครับ โหนสลิงลงมาแล้วครับ สุดยอดสุดยอดครับ มาเที่ยวได้นะครับ
ฉีกให้เลย
มันกินไหมลูก อันนี้มานี่ไปใกล้น้ำ ไปเดินไปนู่น เดินไปนู่น นู่นเดินไปนู่น
นี่มาให้ฝั่งนี้อย่าเพิ่งให้ปลาให้พี่นกก่อนพี่นกมารอเยอะแยะ
ให้เลยค่ะให้เลยค่ะ
ขนมหอมมากเลยขนมใหม่
ให้เลยค่ะ โอ้ นี่โอ้ปลาเยอะเลยเห็นไหม ปลาเยอะเลยเห็นปลาไหม เอาให้ปลาด้วยเอาให้น้องปลาด้วย เอาให้น้องปลาด้วยเห็นไหม โอ้
กินไทย ให้รักคนหนึ่ง
น้องขวัญได้ยินไหม
เอาให้น้องปลาไปเอาไป ปลาครับโอ้ โอ้เป็นแต่ไปปิ้งกับตำบักทั่วดิแต่ <laughs> ครับ บรรยากาศดีมากครับ โอ้
นู่นพระขวัญดูเขา
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
สลิงลงมา นู่นบนฟ้านู่นนู่นมือแม่นู่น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  ถ้าสวยถ้าสวย เห็นไหม
โอ้คือกาวะดูนะ โอ้โหนสลิงลงมาเหรอครับคุณ โอ้บรรยากาศก็ดีเดี๋ยววะ
บรรยากาศเหมือนฝน
โอ้ บรรยากาศดีมากพาขวัญ
มามาถ่ายรูปให้น้องพระขวัญ พระขวัญยิ้มหวานหน่อยค่ะ
นี่นะ
อยากแล้ว
ปลาเยอะปลาเยอะ
ไม่ค่ะ
ฝนมาแล้วฝนมาแล้วเร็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 ว เร็ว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 โอ้ปลาไหม โอ
โอ้ยบ่ไหวเราไป้ไป
ปลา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  ครับโอ้ นกสวยไหมคะปลาขวัญ นกสวยไหมคะ โอ้ยฝนมาแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับหอโหวดครับ สวยงามครับ ติดตามด้วยนะครับช่องน้องปลาขวัญครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ เย็นสบายไหมคะไปไป